อันนี้เจ้าเหมียวน้อยอยู่ส่วนอันนี้โบเมนนอที่อู้ไปฮักมาเมื่อกี้ล่ะเด้ออูไปฮักเฮ้ยเบดูอันนี้เอาป่อยนะ้าวปไกเยาอดทีมลุงน้องนหรยุสบายดียินดีต้อนรับทุกคนก็สูสานุลองใส่ตัวยอยพามาเบิ้งดินสบายดีไกลแท้ไกว่ากับบไกเดีไก่ปนนแต่ว่าอันพามาเบิ้งดินแต่ว่าบว้วนเดี๋ยวอยู่ในกลางป้ายทุกคน พามากับไอ้แร่แล้วก็มากับตัวย่อยแต่ว่าไอ้แร่พามาเบิ้งโตอันโตหอยกี้หอยกี้คือย้อมซนะนะหอเลอนานาอูดูเขาบอกบอกวานำซันลืมได้อสยู่ที่ลูกมั้งมาที่ลูกอลูกมันาบงน้เนาะไปยูโคมันก็ได้เลยเนาะ สบายดีเราค่ได้อยไหวเลยไอ้ตัวเดียวขัหน้างงดีๆน่าจะได้ยูได้ตัวใหญ่มันอยู่มองนี่กองเหมนเชิมเจ้าเคยมึงงมยู่นี่วะเออเคยมาเอาเขาที่บอกไปเฮ็ดพัดหอยกินมลาเมลแดเจ้าก่อนดูนี่นอนนอนหนึ่งโอ้ยนอนอีกละ คอยเห็นเคอยย่างมาคอยเห็นเราก็กรดึงเขาซื่อนี่ยังไงเห็นหน้านึงบ่ได้แป๊บปนึงบ่ได้นอนตลอดต้มไว้ส่วนเราได้คทุกคนทำงานนี้ชิ่อแกงกินเลยแกงแซ่บกับแองเกลค่ะฮะนี่ว่ะเอาเอ้ยเอาแล้วปะให้หงมช่วยไปหันหาอาบน้ำเอาพี่ยังอั่น พี่เขาบัวอาวไว้เนาะก็บาอะลยไม่ลมนะจะลงไปบ้างเอาเอาพ่อไปกินมือแรงบ่อูกระปูตายอันนี้เขามาแวะอยู่แถวแถวโอทางดินแถวแถวบ้านดงนี่แหละม,มือหน้าหะโอุคำถา้าเพิ่งได้คอยพุ่งจักพ่อตูต้ละมือหน้าเขาให้ให้พ่อให้พ่อตูพ้พาไปหาปลาเนาะเออพ่อพ่อตู้พิ่นไปหาปลาตลอดเด้เสียนหาปลาเนาะเออขากแถวเออเอาเอาบ่ได้อาบมือนี่ก็สิอาบมือได้เอา มันต้องฟาคุณในะไอยแล่เนาะนี่เทซุดกับมีดเน่ทุกคนมีดเมืองเหนือเนาะคัดเอวตลอดไอ้แลกอะไรเอ๊ะยักอันละก็เมื่อกี้ไปเจอละก่อนนึงคัดใหญ่แหละมีดมีดมรดกตัวน้อยตัวใหญ่สคเอาตายแล้วเนาะตายแล้วหอมขอเกีอีต่นเกลือไปแหล่ดิเดี๋ยวมันน่าซื้อคือเดีวลาซื้อไว้แหลกกัน ตัวนี้น้อยเอาโรด้านน้อยจะเอามาจับมาเบิ่งดูจับมาเหือเห็นก่อนดูขันเจียวตัวน้อยเอามาโรดเอามาโรดน้อยดีโอ้พอดีแซ่บเลยนี่เนาะขันได้หลายตัวเขาพอดีแซ่บอยู่มัใหญ่งเงามันอยู่ขี้ตุ่มพุ่นวะแม่นแหล่แท้จริงมก็อยู่ตามตะฟังนี่เลยตัวนึงมีหลายมาตัวน้อยจะงงไปเมื่อกี้มันอาจจะมีเป็นยามที่บอก ยาวนี้แหละยาวน้ำแห้งนี่แหละมันต้องแห้งก้นนี้อีกปะป้าคันเสีตรงคันเสีตรงคือชิดที่ป่าดีขนาดใบห่วยซะมั้ยไม่เลยเนาะนี่เสียงน้ำไหลอยู่มอหกไก่กีขัดตรงเจ้าไปใส่ละพอตู้นั่นแล้วซื้อพอตู้อย่างเกาะเต่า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 เบื้องตรงเหรอพีะไปเต่าไปเบื้องตรงอ่ะไปไปเบื้องตรงน้อพอตู้เต่าไปดูกระเถิอละต่าพวตู้เต่า ลุ่มว่าก็คือยุ่งเหยิงไงเราเห็นว่าเราก็ยังว่าคันที่เอาปลาแล้วใหเรายกให้กันได้กองโฟมมาอยู่เออมีกองโฟมได้อูไปไปไปสุดไปไปไปเบิ้งไปไปเบิ้งไปไปแลรกได้อลไเฮามันเด็กตัวน้อยนะไม่บอกยังบุญเยอะยามเดินสาดเดินซี่พี่ว่านี่มันมีไอ้มองอะไเป็นขี้ต้มอะไรแบบคือหน้าตวงกับเจ้ามันไหลเนาะนิ่มน้ำไหลมันเลย ส้มมาลงนล้วคืนเนาะนี่เนาะอืมตัวเดียวไปไอ้แหละเดี๋ยวไปเบิ่งตรงนะพราตู้มันดีกว่าไปเนาะอันนี้นี่ที่จริงครับเราไปบอลบอลที่มันมีหรือมันมีไหลเนาะไอ้และเออหน้าตรงเราแหงไหลอืมไปไปเบิ่งบนหน้าตรงเลยเินะครันมันมีไปเบิ่งดินปานคนมีเงินนะแต่ย้อยนี่แต่ย้อยนี่เลาะเบิ่งดินคือคนมีเงินเนี่ยแต่ย้อยนี่เขาไปเอื้อนไปดีเนี่ยอะไรเนี่ย ฮียตอน้ถือมวกละตเอาวกเก่าตัวเอาใส่เอินตัวซื้อหมวกเนาะเออเิหมวกคือเก่าหาก่ามากอันียหุ่นฮ้อนเหรอจักเป็นมากน่ยหกับุกินบะไ้ดอกเบงนี่น้เต็มเลยอัน เมาเลยเนาะมาป้าแล้วยังคิดฮอดบรรยากาศอยู่ลองซานเลยคือคือกันอู้ขอแลมืขอแร่มาแล้วมื่อ่นี้ิยามตรงมาเบิ้งดินเพิ่นเพิ่นทีขายวก็มาเบิ้งตวยียย่ใหญ่เหมือเ็รตรงรรตรง้โอ้โอ้ขอตูอ้ดีเนนอยาได้ว่าตัวนั้

น้ำอยแล้วเจ้าเอา่ใส่เนี่อ๋อน้ำน้อยแล้วราเอาเพื่อใส่คือคือกับตอนเลยเนาะเออด้นอหน่ะตัยนี่สองนอติดตาได้วลาหเนาะเฮ้ยชิ้นของพอตู้อยู่นี่วะอ๋อให้ตยเอาไม่นอสองนอตัวตกเสามสามนอฮะเนี่ยเออเออได้เออ้าจกอน

พอแกงละค่ะไปเก็บอ่ะนะขั้นเก็บอ่ะนั่นมันมีหลายกับใบตาเอาอยู่ด้ห้อยน่ะพ่อตู้อยู่หลังโต้งมีอยู่อ่ะโอมีปิ่งพี่อยู่นี่ฮะมีอ่ะแตยละน้ำมันนี่เป็นอย่างขึ้มักมีปิ่งว่ะเนาะเอาอใส่มันมีหน่อมันก็มีปิ่งแล้วล่ะ น้ำไหลอันนี้ทรประดาะมันบ่ค่อยมีนะน้ำไหลปกติมันไค่ค่อยมีปิ่งน้ำนิ่งนี่คือหนอกมีอย่างนี้ออคือยุ่สิมีนะจ,จ้ามไปฮอดลุ่มพุ่นบอพตุดินนะภัยสนใจดินทักหาตัวยย,ดวยเด้อ ราคาเป็นมิตรสาซีบขอยกเอ,อ้าเอ้าเอาเอา,เอารบบอเมอกี้โบแมนดินพอตู้หรอบอเมอกี้บอเขาจะให้ตรงโบแมนดินพอตู่หรอวะโบแมนแลาะหน่อ พอดีสุดตรงพอดีอา่าเริ่มจากดินพอตู้มาเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นดินพอตู้บดแถวนี้สิติดกับดินจัดสรนเนาะทางเขาายย <laughs> ้ามากะใสย่อยขามมาได้เบเกามาได้อยู่ทุกคนมีดินจัดสรรขาเจ้ากะมาเที่ยวตามดินขาเจ้ามากะโอเคอยู่โอ้ยกุ้งค้อนนี่ จับแล้วก็ชิมให้คนอื่นแล้วก็ไปไซ้พูดนะมักขนาดนี้อมแอมด้วยหงวยเนาะเข้าใจประตูโอ้ยตายโอ้ปรตูเอาน้อให้โอ้ยมือเต้ข้อข่อยป๊าป๊าคนมาหานอกก็จนตีมองไอ้เขาหาก็มาได้หนิอูเออเขาหาก็มาอีเลี่ยนพ่อเป็นกองพูดนะ ข้างในอううนอเต็มหมดเลยเนาะไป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 ระเบิงระเบิงระเบิงประตู้พี่ดีกว่าโอ้ยเฮ้น oh. ี่เปล่าประตูหึทำไมข้าเจ้าเอาเราวะหอยกันจนเต็มข้าเจ้าเอาเราบ่ประตูเอ้ยเจ้าอย่างเจซียนอย่าง คุยคลาค่ะโซงเพื่อสิคุเรามีลกอกแม่หมโอโอเท่เว้ยเท่เนาะคุมันย่า่อยู่คนหนอัรับด้วยนะวนหยกระลายเลยตัวปะตูไม่เห็นจะคนนี่ผู้เดียวนะเห็นผู้เดียวสาบลวงุนะ่ะตุ้งตุอันนี้อบลวงตุ้งให้ไงนีอดขนาดเลยคือที่เบื่อที่ป่า เมื่อคืนนี้เขาชวนเอาลูกขื่นเอาอี่ส่ถึงพดเจ้าไหนเอาเออบอกๆกันได้เอาเพี่ยนอัดแล้วเอาอะไรใส่นะผมคนปลานะคนปลาปลาวันนี้คือสีไหลขึ้นนะปลาอู้ตะปูตะปูตะปูไตชอยังมาใส่เบลเล่ยูอยู่ไหน ขันซ้ออย่างมาใส่ก็พูดแล้กล้องโฟมหูละมีเปลหัอตุโอ้ได้มายามลายมือลายมือละเบื่อแห้งหมดเลยจังเลยคือว่าบ่มายามมันไหลย่วงละอ๋อจ็บมันบ่ได้ไหลมันขี้เหยื่อไหลมันกระข่างขี้เหยือหันบัวปลาหรือว่านั่นมาเนาะไอ้แร่เนาะมันเอาหัวตุมันจีข้างขี้เหยืยอหันบัวปลานะ มันบุยคนมาลักอยากปะพลึกขนาดไปอันนี้เขาตู้นี่เวลาน้ำไหลคิดว่าสิใหญ่ป่ะนี่ค่อยคิดว่าเป็นโต้งไน่อยเนี่ยโต้งใหญ่เท่ไงวะน้ำไหลน้ำมันเต็มห้องในป่าน้ำเกือบพว่มันยกขึ้นคนเลยน้ำเหมัน ปลาเฮาบุได้เลี้ยนไปเอากันกระถางมาก่อนบ่เนาะเอาอย่างเบิ่งก่อนแม่ถ้าเบิ่งผลงานก่อนแม่ได้แน่นอนประตูมันใจจักเปอร์เซ็นต์ว่าได้ปลานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บุฟเฟ่าหลายร่าน้อยใช่ป่ะถังนี้เจ้าก็เคยกินไหมเคยแกงสะปะคอเายังดีขมมันว่ะเออแกงแซ่บเด้อผันกับเขาเอิญขมๆน่ะพักอันของคนมักขมเนาะ ดบนนันวแล้วผมแบบมขมแหงยังผมน,นึ่งผมแล้วยังนัวอยูอ่ผม,มแบบไอคนพวกกินผมก็พอกินได้ครับ <c ười> อันนี้พากันมาเบิ้งดินแล้วพอดีประตูเพื่อนใสอันนี้นก็เลยว่ามาเบิ้งเลยเป็นด้วยความบังเอิญเคยถึกไปไงสุดนี่จักโลนี่ไหเราแล้ว่เท้าปลาโลก็ถึกยอ๋อที่ด,ด ห้วยนี้กัมีฮอทเสาไปโลสเเนาะโอป่าน้่ยงือมขึ้นมาโอ้มันติดกับม,มันั่นนะขึ้มันออกน้ำเงือมยเออมันตกใส่น้ำเงืเอจมันขึ้นน,อออน,นี่ระบาดเวตามลงเตะตวงห้วยห้วยยังหชนกต่าตัวน้ำพุ่นหวยชนตัวนี้ห้วยกุศบานะอ๋อห้วยกุศลบาตห่วยกุศบาตรห้วยชนนี่นี่มามาตาันี้ที่แปะเตานี่นะฮะ หอยหอยงหอยจอย่องหอยจซบรี่อหอยเซรหอยเุบรี้ยกูอ้รอเอาเอาไเอาไปเอาเอาอาเอาอาเออาเอาเอาเเอาเอาอาไออปเเปาาอเอาาาไอาาไไปเอาไไปไปเอาไปเอาเอาเอ มันกระปูเต็มเลยโอ้ปลาข้อก็มีุูนะอันนี้ปลดล็อกรถอันนี้ล็อกรถุูนะเดี๋ยวทานนั่งก่อนพาพนโลกันพาพนโลออกก่อนปลาหมารับบันี้เก็บนี่อ่ะเลยเก็บเอาตัวปูเขาเนี่ยอาสิเลนไลเก็บนี่นะ เออปูไปซ้ำปูไปต่ำเซนั่นเลยต่ำเซนุ่งหุ่งเลยทอดปลาน้อยหอมซื้อน้ำมันงูงูงูนี่งูอย่างอันนี้งูอย่างอันนี้นะงูจะเดือฮะฮะงูจะเดือดได้ตลอดป่ะอุยกินได้ป่ะนี่ได้แท้ใหญ่กว่านี้เอาอันนี้บ่เอาตี

คนลคนอ่อนโอ้เมื่อกี้เสียงต้อทำมสังขาาคุณออต้วบอมาอมันตายแล้วอือฮัลโหบอมันตายมืดจ้บมาเอามดเคื่ีป่านางป่าอยู่น้ำเอ้ากระปูอะไรอะไรวะอจุบไปตัวสำนี่นี่ป้าถ่กเนี่เอาหอยใส่ตัวเอาไปตำนะคอือห้บนี เก็บกุ้งไงกุ้งเงยหน่อยค่ะปูมันไต้สิ่งเอาไปเฮ็ดอันนั้นเอาเข้าไปเฮ็ดอันนั้นไปเฮ็ดเซต่ำหงเนาะแม่ปู่แถวปู่ตายอยู่ปูแต่ว่าป่านี่มันตายหมดมันมีอยุ่จันตายในะปุ่ป่านี่เนาะอืมปู่เป็นยังไงเียดน้อยเียดน้อยเียดน้อยเี่ปลายยังไงปะบูปลาบูอุ้ยมีปลาบูอีกปูนหลา เห็นน่ะเบื้องป่านี่มันตายหมดดิมันคือสิเละไปหลายหลายสุดแล้วนี่น่ะเดือปูน้อยปูน้อยด้วยอะไรปูน้อยก็คือเห็นป่านางป่าดิด้วยกุ้งอะน่ะป่านางกุ้งนี่นี่กุ้งกุ้งกุ้งเฮ้ยเห็นดีเลยป่เบื้องป่าได้ปูแล้วป่ะดิตายหมดละโอ้ยเสียดายเดืป่า สียดายเนาะขามายามทุกมือเสีไดายเลยเมื่อกี้หอเห็นปลานั่นมันไปเสียบหรอปลาเสียมเออปลาเสียมไะนี่เสือบ่เอ้าเห็นมันดิ้นอยู่หันฮะเด็กมีตัวปูเด็กเด็กเด็อยู่ปลาเสียมหนึ่งตัววันะตัวใหญ่กว่านี้อีกปลาบูอี้พี่บอบอหอยเห็นอยู่เมื่อกี้มันเต้นแทบๆอยู่อๆในทันอ่ามันมันอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้นะพอเราเอาตัวเองแง่เขียวใส่คือเพิ่นใส่อยู่เงเนาะปูงอันนี้มันรอดเดย เด้เด้เด่นบอเหรอเออเออเน่ทอกเลยเอ้ยบางทีมีอยู่นี่เลยครับงอมหนึ่งเด้ปลาบักคักเนาะสำหรับไอ้ไอ้ยิงกองพอไอ้ลักเลียงผูดีมองทางเลยเนาะทางแตะเขียงกินเนี่ยลงมาพี่บ่อืมยงามาที่ไอ้ขันก็ได้กินน้ำย้อนเนาะโอ้เน่กระปุกละนี่ปลา ไอ้เก็บไหมเฮ้ยปาปะดุกว้าขอโทษเข้าใจไดยๆปะดุกนี่เอาไปปล่อยดเหรอนั่นบ่ไปหนองอะธรรมชาติธรรมชาติคนอ้อยอ้อยระวังนี่นี่ปลายจ้ากระเซียมเหรอปลายให่ใครสอนได้เนาะฮ่าแมนนี่ตูปูเนี่ยตูปูใหญ่อะไรวะตูปูนะเจ็บตูปูไปกินกันเรื่อยๆแล้วนี่นะนี่นี่ ม่ตายเลยก็มีเลยเนี่ยตัว่านะเสื่อมอือผมค้นตายก็เสื่อมนี่เอ้ยอันนี้ตายหมดละตายหมดละอันนี้โ่เสียดายเนาะไอ้กุ้งกุ้งเป็นใส่แง่งเขียวคือยังอยู่ถึงได้หลายนี่มันรอดแม่หมดละผมค้นยำน้ำไหลายเป็นปุ๊ยาน้ำมันทั้งมีแหงเวลาพยามขั้นจรินเนาะนั่นเนาะฟังที่ว่าวันนี้จำนี่ไรอย่างงูมายาป๋วนี่ครับนี่สีนี้ไปต่ำแจ่ว ตำเจ้ายู่เฮือนปูนี่ก็ตั้มนั่นคือกันปูงะไปไปเมื่อเฮือนวันนี้ได้สิได้นี่เมื่อไปตำกินพักมาหาตัวได้เลยทุกคนเด้อมันมีประมาณเฮกตารป่ายๆแหละทุกคนเอาราคานี่กะเขามาลงมาองนเน้นธรรมดาที่จริงตัวนันอยู่ที่จริงตัวแกอยากมาเบิ้งเองนี่แหละอยากมาเบิ้งเองว่ามันน่ะนะสมควรว่าที่จริงแบบว่าคิดว่า คือว่าลำบากเรื่องน้ำถ่ายด้สิวิตช่นะไะก็เลยแบบว่าถามไอแหล่บไอแหล่จะหูจักดินบอลที่ว่ามันมีน้ำบ่อขนาว่าไอแหล่ของเรามีเผ่ว่าด้อันนี้นี่น้ำสมใจเลยห่วหติดส,สองทางแต่ตอนนั้น่นานย่านที่จริงตอนนั้นวาชิมาเอาดินนะโอ้คอยไปเข้าห้มก่อนได้ไปอีตนตอนนั้นวาชิมาเอาดินนะมาชิมาเอาดินอยู่ตอนยุลุ่มฮะตอนยะลุ่มมันเขาขายตอนนั้นร้อยซาวล้านแต่ว่าข่อยข่อยบ่เอาหอมันข่อยย่านน้ำท่วมแล้วก็คนทางเขาก็ยังพันสะดวกกว่าเลยเถอะเนาะ อันนี้นี่ประมาณเฮกตาร์คับสองไรติดน้ำน้ำห้วยสองงานสองงานเฮกตาร์หนึ่งกับสองงานติดน้ำห้วยสองข้างเลยอันนี้นี่กะถามว่าดินงามบ่มันก็งามอยู่นคทุกคนเนาะไปเดี๋ยวไปสวนกับคืนเมื่อสวนไปนี้อ่แต้ว่าตอนนั้นคอยสะอ่อนน้ำอันนี้แหละมันใสจะ่มันคักเทียวว่าขยโยงนะขยโยงจกดินไปถมเหมือนบ่เลิกว่าเข้าจกนี่ไม่ใช่เลิกคักแล้วว่าจุกไปว่าเอาไปดินแบบ ดินต่อนั่นดิแล้วไปทุบแล้วอันนี้เข,ขาขา,ขายขายวุ้นได้ที่บอกนเลืกกว่านี้อันของเจ้าของดินเนี่ยเจ้าของดินจะสั่นที่ไหนกับได้ป่าเขาตรงนี้อันนี้เป็นดินจะสัน่นนะทุกคนแต่ว่ามาัมง่งเขาม marble นี่โบวแมนดินจะสัน่นแต่ว่าก็น่าจะเป็นคนในเบี่ยงไว้เนาะแล้วเขามาซื้อนเาหอยตีนไอยตีนตนละแล้วละไปเมื่อส่วนกันบานี้ฮอนละมาฮอดละไปหาประตูนะเพื่อนอันยามตง เจสียงกับปลาฮะมหูเขาเอาใก่อนอ้ากระปูบกหลายจะยนหอยกบปกระลายตัวปลาดุกนี่ไหนแมงมุมตายตัวปลาดุกรปลาดุกทิมนองเรอะอาหรออหารอหารปลาน้ยปลาดุกธรรมชาติเหอแต่กระตัวน่อยหมดละหน่อยใท่น้อยปะ ไปทีแม่กระปูไปทิ้งลงหนองปะเฮ้ยทิ้งไปได้ <laughs> ปูปร่จําเป็นบ่เป็นเต่า,เ,าเป็นหูเจ้าพ่อใจแปะเต็มหนองแหละมันกินปลาหน่อยอยู่ได้เนาะปูเนาะอ,อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไปปล่อยนี่จับไปปล่อยด้านที่พี่ยังมาให้ตัวนี้เพาะตัวเดียวตี่เออตัวเดียวเขาแล้วแกด้มาหลายหูตัวเดียวมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวกับปอยตัวหน่อยๆห,หนึ่งไปไปให้ตัวย่อยอันนี้โบเมนนอที่อู้ไปฮักมาเมื่อกี้ล่ะเด้ออู้ไปหาเมื่อสวยเดี๋ยวใบไทยคลิปทุกคนได้ถ้วยน้อยนึ่งเนาะแกงแล้วก็อันนี้ตัวต่ำมังหุ่งมาแล้วฟ้าวแต่งกีงกินข้าวใบไทยเดี๋ยวให้ทุกคนเบิงเลยนี่กะเฮ็ดเอาะสียงหมู่เช้านี่เนาะนี่บรรยากาศนาแซบขนาดอันนี้เจ้าเหมียวน้อยอยูอ่ส่วน อะไรได้ไเลยอืออันนี้ก็คายเหอนกันครับูดีไปเห็นพวกน,นั้นเอาปลาเนี่ยไปได้แต่ว่าปาาลนะปาโบได้ได้ยังแไงนะเราตัวเนาะปลาได้แค่เดียวเนะาะปลาตั้งตายหมดเพราะนั่นไปเอาวอนมันตายเบิดปูที่มันเข้าไปเข้ากินปลาอืมอืมได้อยู่ได้เก่งน้อยเนาะแค่เพิ่นไปเอาพะขันยัง,งอะไรเนี่ยเล่เอามาเนะี่ย <laughs> มัเข้าไปมั้จับย้อนนีเรือกับคืนมันมันเก่ามันได้กินปลาอ, <laughs> อนนลยู่ลนั่งไอ้ล่ะ <laughs> มีเข้าสูส่วนเกียนเด็กกระแซบเจ้าก,แก็แดงอย่าไปอาล้งสังอัยแซบอยู่ ที่เราเอาอกตรงเหรอนัน่งจังเลยล่ะโมลิงตอนนั้นเรามาเจ็ดแปดตัวแล้วมันลอกคาบลอกคาบอยู่ในถุงเรหรอไม่หรออตัวใหญ่เี้ตัวเกือบซำหนอดิเราขึ้นไหมค่อยเบื้องเราเราห้อยไปแบบนี้ตอนสวยค่อยเบื้องมันลอกคา,าบออกไม่เห็นน่ากินหรอเรา,เอามากินตลอดเห็นเราไม่เห็นกินกับเท่าตีพายพุ่ม งูนะเราเอามากับต้มนำ้ำฮอนลอกกด้งกีดออกเนะี่ยงูป่าที่มันงูนวาล็เม่ยนเลยเพื่อนในบางคนเพื่อนงูอย่างงูงงงเดือเมันตัวลายลายเป็นตยานเนะ<ห>อันเดียวคล้ายคล้ายงูเห่าเลยบึ่งหัวันโผล่เงูเห่าเลยมันคดในเลยหัวมันคอระคอดคคือจิซสุกน,นะมันยืดน,ำนำ้ำงแล้วก็จับซิหรอกวด้ จำหัวมันอีกเลยะห้องมันเยิ่งบอกเวลาหงายห้องกันเนาะลายเป็นสัญานเนี่ยงามน้ำแห้งมีมักยืนหูเพื่ไปหาปลาเพื่อเอามือจกหูแบบเจอปลามีงั้นมันกัมือด้วยบ่อนั่นวอบ่อเป็นพิษเอางูวเนี่ยบอ่อมันจะเลือดออกทำลกักอะ มันกัดไม่บาวางงมันกัดอยูในหูกนได้เอาเขียดมามันยัคาบมือห้อยจะเล่นกัดเก่งไอ้งูมัน้งบุกททิพแ่บเมวันมาแล้วก็กินบูแซบเลยจะเยอะห้องแขียๆ กินไ <c oughs> สเราแ,แก็งนอ,อกอะไรเนาะแต่เชื้อใบมันหว,วานคือยานามันก็บ้วนเนาะขอบมาเซีบอยู่เลยใบมันเน่ะเ <c oughs> อาอไปวางเนคั่นใส่ถ่ายน้ำยานางแส่มันตักใหญ่ครับตัวสิ่งว่า มาหอบนาไปเอาเองใช่ฮะใช่ขอบุณกระซงขอบุณกรงเขามีผ้าบัดหรอวนะ่เนาะนี่เออผ้าอยู่คอยพบไปามาตากจะดีมั้งเอามาห้องรถเพือ่อเขาตักเถอะตอนเอาเม็ดห้องน,น้ำยเงินตอน,น,นไปซื้อเอารถในมูซืออ้อบวงห้สาสิบพันทำไมเลยล่ะสร้างปีอะ <laughs> ทีเดียวนี่ทีไดวมันทางที floor, ่ผ่านเาจัดฮาอยู่นี่บ่วงเดียวบ่วงกระจกนะข้าเจ้าตักวางเป๊ะให้เราาันบ้วงเอาช่วยดูทิไ้เอายูบอร์แล้วเขาจุ่แห่เปลือกเป็นอะไอ๋อไอป้งยุคมหนังยางมันมานอนสวนนึงคืนกลับแล้วปะนี่เอาเมดเลยพอพอมืออื่นนีเบียกไว เก็บมากมาละอายุฝ hey, you know. ่าเนี่ยมันยังไเลยเมนที่อายุฝ่าเลยที่เอาได้เพราะเหรอเจ้าขึ้นเลยมึงแห็งจับมหนแข็งเลยมันเหมึงเรื่องเลยเอ้าขึ้นไปแล้วโอ้ยตัวนี้บ้าไปเลยแมงเมื่อยหนึงแปดมือแบบใหญ่เลยหน้าตัวง่าจะอย่างนี่เมนมาเลยตัวเก็บรถนก็ขึ้นเงินมาแล้วนี่ก็รถเนาะนี่อยู่กองมือเจ้าตัวไม่เชื่อที่แต่กองอัน นี่ทางหน้าเจ้าเนี่ยกลมลงกลมลงกลมลงอีกกลมลงโบวแมปนงอขึ้นนี่อือนอยๆอยู่ยามันเนาะกี่ยเกียบเครื่องมือแล้ววะนี่ไปกลับบ้านเรา มื่อคืนนี้พวกเฮาซีได้ไปต้อนนะครับแขกมาจากออสเตรเลียเนาะพวกเฮาก็เลยต้องได้กับเงนินเนาะเออจ่อยลงเด้จ่อยลงพี่กับวาโมจ้อยยังไหนหดท้องเกือบตายเมื่อคืนนี้แม่ย้อสเตรเลียโทรมาอันอู้แม่ขอโทษเด,ด้อลูกถามเนี่ยตู้ยใส่เสื้อเบอร์ใดเนาะเบอร์เอลกับเบอร์ใดอีกดได้อยู่ได้อยู่เบอร์เอลก็ได้อยู่พเพราะว่าข่อยกำลังรูดหนัก อ่ะทุกคนเนาะมืออื่นพวกเฮากระซิไปฮับแค่พลเรศพุ่นไปฮับแค่แล้วพลเรศจะค่อยชี้ได้มาสวยเนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อช่วงนี้คลิปมัยุมันยากกะซวยอดเบิ้งเฮ้าเด้อแมนเพราะว่าช่วงนี้เขาออกไปใส่บบได้เนาะฝากทุกคนติดตามพวกเฮาแน่เพราะว่าพวกเฮากระเฮ็ดด้วยความตั้งใจอีหลีเนาะแมนแล้วก็เดี๋ยวเวลาไปพิมพ์การ์ดเซิร์นเดี๋ยวสิเอาบรรยากาศเอาการ์ดเซิร์นมาให้ทุกคนเบิ่งว่าการ์ดเซิร์นเซิร์นทางฝั่งลาวเป็นราไปเอาเด้อยู่ทาางงกลเนาะบบ๊าายย